หมดตู้เลย ที่กูสาตังซื้อมา
อันนี้คือที่หายในห้องนี้เนาะรองเท้า
หมดนี้เลยพี่
หมดตู้เลย
หมดตู้นี้เลย
ตู้เลย
เป็นเรื่องขโมยขโจรบุกบ้านแจ๊สชวนชื่นขโมยรองเท้าสะสมสูญกว่า 300,000 บาท
มันอยู่ในห้องนั่นแหละ
ห้องที่ล็อกเหรอ
มันอยู่ในห้องแหละเพราะว่าที่ชาร์จบุหรี่กับถุงบุหรี่อะไรก็ยังมีอยู่เลย พี่ต่อเปิดไฟมันจะได้โล่งหายใจออกกัน
มีหนูไปให้
หมดตู้
ฮะ
หมดตู้เลย ที่กูสาตังซื้อมา
อันนี้คือที่หายในห้องนี้เนาะรองเท้า
หมดนี้เลยพี่
หมดตู้เลย
หมดตู้นี้เลย
ตู้เลย
น่าได้
ชี้หน่อยชี้หน่อย
พี่แจ๊คชี้
กรณีที่แจงบุญษาภรรยาของแจ๊สชวนชื่นโพสต์ภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาที่บ้านย่านมีนบุรีกรุงเทพหลังถูกโจรขึ้นบ้านพร้อมทิ้งเศษซากอุปกรณ์เสพยาไว้ด้วยว่าวันนี้ได้เข้ามาตรวจบ้านที่หมู่บ้านอาเคที่มีนบุรีบ้านเราไม่ได้อยู่และปิดมานานแล้วเราได้แจ้งข่าวว่ามีบุคคลบุกรุกเข้ามาอยู่ในบ้านและรองเท้าของพี่แจ๊สหายจึงได้แจ้งไปที่สถานีตำรวจมีนบุรีเพื่อเข้าตรวจสอบก็พบว่าประตูบ้านแตกและรองเท้าคอนเวิร์สที่พี่แจ๊สสะสมไว้หายเป็นจำนวนหลายคู่พบอุปกรณ์เสพยาขอบคุณทีมท่านผู้กำกับกฤษก้อมน้อยและพี่ๆตำรวจสน.มีนบุรีเข้ามาถ่ายและเก็บรายละเอียดการสูญหายของพี่แจ๊สในวันนี้ด้วยนะคะใครพบเห็นรองเท้าสามารถแจ้งรายละเอียดมาได้เลยนะคะส่วนที่ใครรับซื้อไปรบกวนติดต่อคืนได้ที่สน.มีนบุรีแล้วเราจะไม่เอาเรื่องค่ะรองเท้าไซส์ 42 หรือ 8 US บ้านนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าหากพบจะดำเนินคดีตามกฎหมายล่าสุดช่วงเช้าของวันที่ 26 มีนาคมเจ้าหน้าที่ทราบตัวผู้ต้องหาแล้วคือนายภูมิพัฒน์ซึ่งก่อเหตุเมื่อเวลา 11:50 น.วันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาโดยจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาไลฟ์ใน TikTok ว่าได้พังประตูบ้านแล้วเข้าไปลักรองเท้าที่แจ๊สชวนชื่นสะสมไว้ไปแจกจ่ายให้กับบุคคลภายนอกทั้งในไลฟ์ตอนหนึ่งได้บอกว่ากูทุบประตูเข้าไปหมดฝากบอกมันด้วยนะรองเท้าที่ซื้อมาสะสมกูแจกเพื่อนไปหมดแล้วข้อหาหมั่นไส้เมียมึงจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ากระจกประตูหน้าบ้านหายไปและได้ตรวจสอบทรัพย์สินพบว่ารองเท้าผ้าใบรุ่นหายากสูญหายไปหลายคู่ราคาประมาณ 300,000 บาทพนักงานสอบสวนได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจที่เกิดเหตุก่อนรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาตามกฎหมายต่อไป